Yamaha XSR 155 ปี 2026 สรุปโดยย่อ Yamaha XSR 155 คือโมเดลในสาย Sport Heritage Neo Retro ของ Yamaha ขนาดเครื่อง 155 ซีซี ที่ผสมผสานเส้นสายเรโทรแบบคลาสสิกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่นเครื่องยนต์ VVA ระบายความร้อนด้วยน้ำเกียร์ 6 สปีด และโครงตัวถังแบบ Delta Box ที่ให้การควบคุมเฉียบคมจนน่าแปลกใจสำหรับรถแนวคลาสสิกขนาดเล็ก เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสไตล์ย้อนยุคแต่ยังต้องการสมรรถนะและความสะดวกสบายแบบรถยุคใหม่ 1. ภาพรวมและคอนเซปต์ของ XSR 155 XSR 155 ถูกออกแบบให้เป็นรถสปอร์ตเฮอริเทจขนาดเล็ก คือหยิบรูปลักษณ์ของ XSR รุ่นที่มาทำให้เล็กลงและใช้พื้นฐานจาก MT-15 R15 แพลตฟอร์มและเครื่องยนต์เดียวกัน ผลลัพธ์คือรูปลักษณ์กลมกลืนระหว่างความคลาสสิก ไฟหน้าทรงกลมเบาะทรงยาวถังน้ำมันโค้ง กับชิ้นส่วนสมัยใหม่ หน้าปัดดิจิทัลไฟเลดรอบคัน แนวคิดนี้ทำให้ XSR 155 เป็นรถที่โดดเด่นทั้งในเมืองและเมื่อต้องการขับแบบท่องเที่ยวไกลๆ 2. เครื่องยนต์และสมรรถนะ ตัวเลขสำคัญ ขนาดเครื่องยนต์ ประมาณ 155 ซีซี สูเดี่ยวระบายความร้อนด้วยน้ำ เทคโนโลยี VVA Variable Valve Actuation ช่วยให้แรงบิดและแรงม้าไหลลื่นตั้งแต่รอบต่ำจนถึงรอบสูง กำลังสูงสุดที่รายงานโดยสื่อหลายแห่ง ประมาณ 19.3 PS หรือราว 19 แรงม้า ที่เครื่องหมายตัวหนอน 10,000 รอบ นาทีและแรงบิดประมาณ 14.7 นิวตันเมตร ที่เครื่องหมายตัวหนอน 8,500 รอบ นาที ตัวเลขอาจมีความแตกต่างเล็กน้อยตามสเปคประเทศ ระบบส่งกำลัง เกียร์ 6 สปีดพร้อม Assist and Slipper Clutch ในหลายรุ่น ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นิ่มและลดแรงสะท้อนเวลาลงเกียร์แรง ความหมายในเชิงการใช้งานจริง เครื่อง 155 ซีซี ที่ติด VVA ให้การตอบสนองที่ดีทั้งในเมืองและบนถนนไฮเวย์เล็กๆ ออกตัวดีไม่กระท่อนกระแท่นและมีรอบจัดเมื่อเรียกยกเกียร์เพื่อเร่งแซง 3. โครงสร้างช่วงล่างและการควบคุม โครงใช้เฟรมที่พัฒนาจาก MT-15 R15 เช่น Delta Box ในบางสเปค ซึ่งทำให้การบังคับเลี้ยวเฉียบคมและเสถียรเมื่อเข้าโค้ง ระบบกันสะเทือน ตามข้อมูลที่ออกมา XSR 155 มักมากับโช้คหน้าแบบหัวกลับ USD Fork ในบางเวอร์ชันหรือโช้คหัวตั้งในบางตลาด และโช้คเดี่ยว โมโนช็อค ด้านหลัง ให้การซับแรงที่สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการควบคุม เบรก ดิสเบรกหน้าหลังและหลายสเปคระบุว่าติดตั้ง ABS เป็นอุปกรณ์มาตรฐานหรือเป็นออปชัน ขึ้นกับรุ่นย่อยและตลาด ผลต่อการขับขี่ ช่วงล่างและเฟรมแบบนี้ทำให้ XSR 155 เข้าโค้งมั่นใจกำหนดเส้นทางง่ายเหมาะกับผู้ขับที่ต้องการความคล่องตัวทั้งในเมืองและเส้นทางต่างจังหวัด 4. ดีไซน์ภายนอก Heritage แต่ทันสมัย XSR 155 ใช้ภาษาการออกแบบแบบ Neo Retro มีจุดเด่นเช่น ไฟหน้าวงกลมแบบ LED ร่วมสมัยแต่ให้ความคลาสสิก ถังน้ำมันทรงคลาสสิกพร้อมกราฟิกเรียบง่าย เบาะชิ้นเดียวยาวต่อเนื่องรองรับผู้ซ้อนและให้ความรู้สึกคลาสสิก แฟริง ชิ้นงานโลหะที่ให้สัมผัสพรีเมียม และท่าทางไม่ยืนสูงเหมือน naked สปอร์ตทั่วไป ดีไซน์แบบนี้ตอบโจทย์คนที่อยากได้รถดูมีสไตล์ ขับแล้วโดดเด่นบนท้องถนนแต่ไม่ต้องแลกกับการขับขี่ที่ล้าสมัย เพราะใต้สกินมีชิ้นส่วนทันสมัยเต็มไปหอมดอ 5. อุปกรณ์อำนวยความสะดวกและอิเล็กทรอนิกส์ หน้าปัดดิจิทัล LCD แสดงข้อมูลครบทั้งความเร็วรอบเครื่องเวลาระดับน้ำมันและตัวบอกตำแหน่งเกียร์ในบางสเปค ระบบไฟ LED รอบคัน ทั้งไฟหน้าไฟท้ายและไฟเลี้ยว ขึ้นอยู่กับสเปคตลาด ฟีเจอร์ขับขี่ Assist and Slipper Clutch ระบบเบรก ABS ในบางรุ่น บางประเทศ และพอร์ตชาร์จ ช่องเก็บของเล็กๆตามแต่รุ่นย่อย 6. ขนาดน้ำหนักและความสบายในการขับขี่ ความสูงเบาะโดยเฉลี่ยราว 810 มิลลิเมตร ขึ้นกับการตั้งโช้คและรุ่น น้ำหนักตัวรถ Curb Weight ประมาณ 130-135 กิโลกรัม ทำให้รถค่อนข้างคล่องตัวสำหรับการใช้งานเมืองและการจอดเข้าออกในสภาพการจราจร การออกแบบเบาะยาวและตำแหน่งท่านั่งค่อนข้างสมดุล ไม่ค่อยเมื่อยสำหรับการขับขี่ในเมืองหรือทริประยะกลาง แต่ถ้าจะทัวริงระยะยาวอาจต้องเพิ่มเบาะเสริมหรือพักขาพักบ่อยๆ ขึ้นกับสรีระผู้ขับ 7. น้ำมันการใช้งานจริงและค่าใช้จ่ายในการครอบครอง ความจุถังเชื้อเพลิงประมาณ 10 ลิตร เพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองหลายวันโดยไม่ต้องเติมบ่อย อัตราการใช้น้ำมันจริงขึ้นกับสไตล์การขับและสภาพถนน แต่เครื่อง 155 cc VVA มีชื่อเสียงเรื่องความประหยัดเมื่อขับแบบชิลๆในเมือง ค่าใช้จ่ายรวม ประกันภาษีค่าบำรุงรักษาตามระยะ จะขึ้นกับตัวแทนจำหน่ายและโปรโมชั่น ตัวเลขราคาแนะนำในตลาดไทยที่มีการรายงานในหลายสื่ออยู่ที่ราว 91,000 บาทถึง 96,000 บาท อาจเปลี่ยนแปลงตามรุ่นย่อยโปรโมชั่นและเวลาจำหน่าย โปรดตรวจสอบราคาจริงที่ดีลเลอร์หรือเว็บไซต์ยามาฮ่าในไทยก่อนตัดสินใจ 8. ความแตกต่างของรุ่นปี 2026 และการอัปเดตล่าสุด สำหรับปี 2025 ถึง 2026 ข้อมูลจากสื่อยานยนต์ชี้ว่า XSR 155 ได้รับอัปเดตเล็กน้อยในด้านสีและกราฟิก รวมถึงการปรับสเปคอุปกรณ์บางรายการในบางตลาด เช่นการเพิ่ม ABS ในบางรุ่นย่อยหรือปรับเซตช่วงล่างเล็กน้อย แต่พื้นฐานเครื่องยนต์และเฟรมยังคงเดิม กล่าวคือ XSR 155 รุ่นปี 2026 จึงเป็นการ Minor Change อัปเดตสีอุปกรณ์ มากกว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงวิศวกรรมครั้งใหญ่ หมายเหตุ การเปลี่ยนสเปค เช่น ABS หรือ USD Fork อาจต่างกันตามประเทศ ดีลเลอร์ หากผู้ใช้ต้องการฟังก์ชันเฉพาะ เช่น ABS เป็นมาตรฐาน ควรสอบถามตัวแทนจำหน่ายในไทยเพื่อยืนยันรุ่นย่อยที่มีออปชันนั้น 9. เปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด ภาพรวม คู่แข่งใกล้เคียงมักเป็นรถแนว Neo Retro หรือ Naked ขนาด 150-160 cc เช่น Yamaha MT-15 YZF-R15 พื้นฐานเครื่องเดียวกันแต่สไตล์ต่างกัน Honda CB150R สไตล์โมเดิร์นคลาสสิก รุ่นสไตล์คลาสสิก รีโทรจากค่ายอื่น ๆ ในช่วง 150-160 ซีซี ข้อได้เปรียบของ XSR 155 คือ สไตล์ Heritage ที่ชัดเจนการประกอบที่ดูพรีเมียม และแพลตฟอร์มเครื่องยนต์ที่ให้สมรรถนะดีเมื่อเทียบกับเครื่อง 155 ซีซีรุ่นอื่น ๆ ข้อเสียอาจเป็นราคาที่มักจะสูงกว่ารุ่น naked พื้นฐานบางรุ่นเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่คล้ายกัน 10. ข้อดีข้อสังเกตสั้นๆ สำหรับผู้ซื้อ ข้อดี รูปลักษณ์สวยโดดเด่นและไม่ซ้ำกับรถ standard ทั่วไป เครื่อง VVA ให้ทั้งแรงบิดและแรงม้าใช้งานได้จริง พื้นฐานเฟรม ช่วงล่างดีควบคุมง่ายในโค้ง ข้อสังเกต หากต้องการออปชั่นความปลอดภัยขั้นสูง เช่น ABS แบบ Dual Channel อาจต้องเลือกรุ่นย่อยหรือเช็ครายละเอียดก่อนซื้อ เบาะและตำแหน่งการขับขี่เหมาะในระยะกลาง แต่ถ้าใช้ทัวริงไกลใกล้อาจต้องปรับปรุงความสบายเพิ่มเติม ราคา โปรโมชั่นอาจเปลี่ยนแปลง ควรเช็คราคาล่าสุดที่ดีลเลอร์ 11. คำแนะนำสำหรับการดู ทดลองขับ ทดลองขับทั้งในเมืองและบนเส้นทางเปิดเพื่อสัมผัสการตอบสนองของเครื่องในรอบต่างๆ และการเข้าโค้ง ตรวจสอบว่ารุ่นที่ทดลองมี ABS หรือไม่หากเป็นสิ่งที่ต้องการ สอบถามเรื่องการบริการหลังการขาย ค่าอะไหล่และโปรแกรมการรับประกันของตัวแทนจำหน่าย หากเป็นผู้ขับตัวสูงหรือเตี้ยควรลองนั่งจริงเพื่อวัดความสูงเบาะและมุมเข่า สะโพก บางคนอาจรู้สึกว่าต้องการเบาะเสริมหรือปรับแฮนด์เล็กน้อย 12. สรุป ควรซื้อไหม ถ้าคุณมองหารถเล็กที่โดดเด่นด้านสไตล์แต่ยังต้องการสมรรถนะจริงจังในการใช้งานประจำวันและการขับขี่แบบยืดหยุ่น XSR 155 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะถ้าคุณชอบแนว Heritage แต่ไม่อยากแลกกับเทคโนโลยีล้าสมัย แต่ถ้าคุณให้ความสำคัญกับออปชันความปลอดภัยขั้นสูงหรือการบรรทุกของหนักเป็นประจำ อาจต้องพิจารณาเลือกตัวเลือกรุ่นย่อยหรือเพิ่มอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม แหล่งอ้างอิงหลัก สรุป 1. เว็บไซต์ Yamaha Motor Thailand ข้อมูลสเปคและภาพรวมของ XSR 155 2. รายงานสื่อยานยนต์และรีวิว Carbyte Bike Republic Sigwheel ข้อมูลกำลังและรายละเอียดเทคนิค รวมถึงการเปิดตัวในไทยและต่างประเทศ 3. รายงานข่าว บทความสเปคจากหลายเว็บ b i g e d e c o b i g w e l Sigwheel ยืนยันตัวเลขแรงม้าแรงบิดและคุณลักษณะเครื่องยนต์ VVA 4. บทความอัปเดต Minor Change ปี 2025-2026 อธิบายการปรับสีและออปชันเล็กน้อยที่รายงานในสื่อ